เก่ง ลายพราง ฮือฮา เปิดตัวรักครั้งใหม่ ชาวเน็ตแห่จับตา สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วงการโซเชียลมีเดียกลับมาคึกคักอีกครั้ง กับข่าวร้อนแรงจากหนุ่มดัง เก่งลายพราง ที่เพิ่งได้รับอิสรภาพได้ไม่ทันไร ก็ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตอึ้งไปตามๆกัน ด้วยการเปิดตัวสาวคนสนิทคนใหม่ สร้างความประหลาดใจและเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง นับเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่น่าสนใจในชีวิตของเก่งลายพราง ที่กำลังเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่เขาได้รับอิสรภาพกลับคืนสู่โลกภายนอกเพียงไม่กี่วัน ความเคลื่อนไหวของเขาก็ตกเป็นเป้าสายตาของแฟนคลับและชาวเน็ต ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับชีวิตประจำวัน การกลับมาใช้ชีวิตอิสระ หรือแม้แต่เรื่องราวส่วนตัว และล่าสุดเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะได้มีการเปิดเผยภาพ และคลิปวิดีโอที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่ สร้างความประหลาดใจให้กับหลายคนที่ติดตามชีวิตของเขามาโดยตลอด จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มาจากคลิปวิดีโอสั้นๆ บนแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งกลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว โดยคลิปดังกล่าว โพสต์โดยเฟิร์นวรรณภา อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยชื่อดัง ผู้มีผู้ติดตามจำนวนมาก โดยในคลิปนั้น เฟิร์นได้แซวเก่งลายพรางอย่างอารมณ์ดี พร้อมแคปชั่นที่ว่า พี่เก่งออกมาได้2 วัน เปิดตัวแล้ว ซึ่งในคลิปเราจะเห็นภาพของเก่งลายพรางอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีอาการเขินอายอย่างเห็นได้ชัด เมื่อถูกแซวถึงความสัมพันธ์นี้ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน แน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ก็สร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตทันที ว่าสาวสวยคนใหม่ที่อยู่ข้างกายเก่งลายพรางคือใครกันแน่ ความเห็นในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยการคาดเดา และคำถามถึงตัวตนของหญิงสาวคนนี้ ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมว่าเธอคนนี้นั้นสวยน่ารักมากๆ และที่น่าสนใจก็คือ มีหลายคนคอมเมนต์ว่าหน้าตาของเธอนั้นดูคุ้นๆ คล้ายกับดีเจนุกนิก ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าของแป้งฝุ่นอีกด้วย การเปรียบเทียบนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับข่าวนี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงต้องรอให้ทางเก่งลายพรางออกมาเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยตัวเองอีกครั้ง เพื่อความชัดเจนและเพื่อไขข้อสงสัยให้กับทุกคน การเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของเก่งลายพรางในครั้งนี้ทำให้หลายคนอดนึกถึงเส้นทางความรักที่ผ่านมาของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้เก่งลายพรางเคยมีข่าวความสัมพันธ์ที่โด่งดัง และเคยแต่งงานกับจอยภรรยาเก่า และหลังจากนั้นก็มีข่าวความรักกับน้องเนย ซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากสาธารณชน แต่สุดท้ายความสัมพันธ์เหล่านั้นก็ยุติลงไป การเปิดตัวแฟนใหม่ครั้งนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ในชีวิตรักของเก่งลายพรางที่น่าติดตาม และแสดงให้เห็นถึงการก้าวเดินต่อไปข้างหน้าของเขาในเส้นทางความรัก การกลับมาใช้ชีวิตในสังคมภายนอกของเก่งลายพราง ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวอย่างความรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นพิเศษ ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความยินดี และให้กำลังใจเก่งลายพรางกับความรักครั้งนี้ พร้อมทั้งอวยพรให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ สดใสและยืนยาว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการสนับสนุนจากแฟนคลับและผู้ที่ติดตามชีวิตของเขามาโดยตลอด การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆด้าน เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และเราก็หวังว่าเขาจะมีความสุขกับเส้นทางที่เลือกเดิน การเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของเก่งลายพราง ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวฮือฮาในวงการโซเชียลมีเดีย ที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตของเขายังคงเป็นที่จับตามองของสาธารณชน และยังคงมีเรื่องราวให้เราได้ติดตามกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวส่วนตัว หรือการกลับมาทำงานในวงการบันเทิง ซึ่งเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่า จะมีข่าวดีอะไรเพิ่มเติมจากเก่งลายพรางอีกบ้างในอนาคต